สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในโคตร React นะครับผมกับอ่า Scream หวีดสุดขีดภาคที่ หก นั่นเองนะครับผมก็ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ Ghostface นะครับ Scream วี ไอ นะครับเรียกรวมมันก็แปลว่า หก นั่นเองนะครับจะบอกว่าริวเห็นตัวอย่างมันแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้มีโอกาสมาดูนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกของริวที่มาดูตัวอย่าง Scream หวีดสุดขีดภาคที่ หก นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โว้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 
There's a fucking line here, girl.
วิ
You got a problem here, guy?
ตามมาข้างนอกนี้เลยเหรอ เฮ้ย อืม ข้างหลัง โอ้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันเดี๋ยวนะ แค่เปิดตัวอย่างเองนะทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย กระจกกระจกกระจก มันได้ยินไหม โอ้ย
I had this secret. There's a darkness inside of me.
ริวตั้งตัวไม่ทันมันเร็วมากเมื่อกี้
It followed me here. And it's gonna keep coming for us.
หน้าประตูนั่นไง
We share a certain history.
อ่ะเคอร์บี้กลับมา เกลกลับมา
This isn't like any other ghost face. What is this place?
A shrine.
เฮ้ย โอ้
We've got to lure him in. We execute him.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด
Hello.
Let's play a game.
You know you're like the tenth guy to try this, right?
เฮ้ยเก ลโดนเปล่า
It never works out for the dipshit in the mask.
อ่ะเหมือนภาคสี่เลย ข้างหลังข้างหลัง
Maybe. But there's never been one like me, Gale.
ไม่นะ ไม่เอานะโอ้ย ปิดเออ ยิง
That's why I'm gonna shoot you in the fucking head.
ไม่โดนเรียกว่าไงก็ไม่โดนอุ้ย
You want me. So let's finish this.
โว้
Guys?
ไม่เอานะภาคนี้เกลจะรอดไหมเนี่ย ไม่เอานะอย่าทำเกลนะวันนี้อันนี้น่าจะฉากลูก วีดสุดขีดหก เก้ามีนาคม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะครับผมตัวอย่างเมื่อตะกี้คือแบบ โอ้โห เปิดมานี้เอาจริงๆไม่คิดว่ามันจะปุบปับและรวดเร็วมากนะครับ Ghostface ภาคนี้ บุกหนักมากนะครับผมโหดกว่าเดิมด้วยนะครับ แทบจะไม่มีความเป็นคนเหลืออยู่แล้วนะครับ คือเหมือนมันจ้วงคนอื่นแบบที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ คือ Ghostface เอ่อตัวในตัวเนี้ยโหดมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นนะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าหนีมาจากไอตัวรถไฟฟ้าใต้ดินเมื่อกี้เปล่า แต่หรือว่าไม่น่าใช่ นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ในร้านสะดวกซื้อนะครับ เสียงกระจกทำรุนระทึกมาก ก็เดี๋ยวไปในโรงว่าเอ่อแซมกับทาร่านี่จะรอดกันไหมนะฮะ จะรอดไปยังไงนะครับผม แล้วก็ที่เห็นน่ะริวเห็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เกลบอกว่าเป็นแท่นบูชานะฮะ เนี่ย ริวเปิดริวรีเดี๋ยวนะริวลองรีมาดูก่อนเนี่ย คือมันเป็นแท่นมันเป็นแท่นที่มันเปิดขึ้นมาแล้วมันเหมือนเป็นชุดคลุมของ Ghostface นะฮะริวลองนับดูเมื่อกี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคนนะครับ ก็ห้าภาคที่ผ่านมาพอดี มันจะมีภาคสามภาคเดียวที่ ฆาตกรมีคนเดียวนะครับผมก็เห็นพวกเบาะแสต่างๆ ทั้งชุดเสื้อผ้ารูปสเก็ตเนี่ย มันจากภาคเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมีฟิล์ม slate ของเรื่อง Stab ด้วยหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจ ใช่เรื่อง Stab นะฮะ แล้วก็มีดซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นมีดเล่มเก่าของฆาตกรคนเก่าหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวมารอดูภาคนี้อีกหนึ่งอย่างที่เห็นแล้วหวั่นใจไม่น้อยครับผมกับเอ่อเกลนะครับที่ตอนนี้ เธอโดนไล่ล่าด้วยนะครับ ซึ่งไอคนที่โดนจับไปข้างหลังอ่ะตอนที่แบบเหมือนจะเดินมาหาเกลแล้วก็โดน Ghostface ดึงตัวไปนะฮะแล้วก็โยนออกมาน่าจะเละเรียบร้อยแล้วล่ะครับภาคนี้หวังว่าเกลน่าจะรอดนะภาคห้านั้นเอาตัวละครตำนานอย่างดิวอี้นะครับผมจากไปแล้วนะครับโอ้โหแค่นี้ก็ปวดตับพอแล้วนะครับอย่าเอาเกลจากไปเลยมัน มันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะภาคนี้ซิดนีย์ก็ไม่มาริวก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอ่อซิดนีย์กลับมาเนี่ย จะโดนด้วยหรือเปล่านะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เดี๋ยวไปรอดูในโรงภาพยนตร์กันอีกทีนะครับเก้ามีนาคมนี้นะครับผมก็อีก โอ้อีกแปดวันพอดีนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมของโคตร React นะครับผม Scream หวีดสุดขีดภาคที่หกนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย